รูปสามเหลี่ยมพื้นฐานนะครับ ที่ต้องรู้ รูปที่ 1 คือ รูปของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ยาวด้านละ2หน่วย ถ้ามีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เช่นรูปนี้ ยาวด้านละ2นะครับ ตรงนี้คือ2 2 2นะครับ ตรงนี้มุม 60 60 60 นะครับ หลังจากนั้นเราลากตรงนี้ลงมานะครับ ให้แบ่งครึ่งและตั้งฉากกัน ก็จะแบ่งครึ่งฐาน เพราะฉะนั้นนะครับ รูปออกมาก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นมุม 60 ตรงนี้เป็นมุม 30 นะครับ ตรงนี้มุมฉาก ตรงนี้ 2 ตรงนี้แบ่งครึ่งของ 2 นะครับ แบ่งครึ่งก็จะเป็น 1 ตรงนี้เป็น x นะครับ พีทาโกรัสก็จะกลายเป็น 2กำลัง2จะเท่ากับ x กำลัง2บวกด้วย1กำลัง2นะครับ2กำลัง2ได้4เท่ากับ x กำลัง2บวก1กำลัง2ได้1นะครับ ย้ายบวก1มา ก็จะกลายเป็น x กำลัง2เท่ากับ3เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยตอบรูท3นะครับ งั้นที่ตรงนี้ก็คือรูท3เพราะฉะนั้นวิธีการจำนะครับ เราก็จะมีสามเหลี่ยมมุมฉาก1รูปนะครับ เราก็จะยึด30ไว้เป็นหลัก ถ้ายึด30นะครับ มันก็จะกลายเป็นข้ามฉากไซน์30นะครับ ก็คือข้ามคือ1นะครับ ตรงนี้เป็น2ตรงนี้เป็นรูท3นะครับ ต่อไปอีกรูปหนึ่งก็คือรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ที่ยาวด้านละ1 1 1 1นะครับ ตรงนี้ลากเส้นแบ่งครึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น90 ตรงนี้เป็น45และตรงนี้เป็น45นะครับ ก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็น1 1 ตรงนี้เป็น x ก่อนนะครับ ใช้พีทาโกรัสหาออกมาก็จะกลายเป็น x กำลัง2จะเท่ากับ1กำลัง2บวก1กำลัง2นะครับ เป็น x กำลัง2เท่ากับ1บวก1ก็จะกลายเป็น2นะครับ x กำลัง2เท่ากับ2เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยตอบรูท2นะครับ งั้นตรงนี้ก็คือรูท2เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้าเรามีสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ที่สองข้างยาวเท่ากัน1 1 ตรงนี้เป็นรูท2เสมอนะครับ ตรงนี้จะเป็น45องศากับ45องศานะครับแบบฝึกหัดนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่1กัน โจทย์ถามค่า x และ y นะครับ ก็จะมีวิธีการทำ2วิธีคือ วิธีวาดรูปกับวิธีตรงนะครับ วิธีปกติ วิธีวาดรูปนะครับ เราก็จะยึดมุมเป็นหลัก ซึ่งมุมนั้นคือมุม30นะครับ เราก็จะวาดรูปให้เหมือนรูปนี้เลย เดี๋ยวเอา30ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่ง 30 นะครับ sin 30 คือข้ามฉาก ซึ่งก็คือ1ส่วน2ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 2 นะครับ ก็จะกลายเป็น 1 ตรงนี้เป็น 2 ตรงนี้ก็จะเป็นรูท3นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องหาตัวไปคูณนะครับ รูท3คูณใครถึงจะกลายเป็น 4 นะครับ รูท3คูณใครถึงจะกลายเป็น 4 เพราะฉะนั้นรูท3ก็ต้องคูณด้วย 4 ส่วนรูท3นะครับ แล้วตรงนี้ก็ต้องคูณด้วย 4 ส่วนรูท3ตรงนี้ก็ต้องคูณด้วย 4 ส่วนรูท3นะครับ เพราะว่ารูท3ตัดรูท3ได้ก็เหลือ 4 นะครับ จะไปตรงกับตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นนะครับ ที่ตำแหน่งของ x x ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ จะไปตรงกับตรงนี้พอดีเป๊ะ เอาข้างบนคูณกันนะครับ บนคูณบน ล่างคูณล่าง เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ 8 ส่วนรูท3นะครับ หรือถ้าคูณคอนจูเกตนะครับ เราก็จะคูณด้วยรูท3กับรูท3เข้าไป ก็จะกลายเป็น 8 รูท3ส่วนด้วยรูท3ยกกำลัง2ก็ได้ 3 นะครับ ต่อไปตำแหน่งของ y y คือตำแหน่งนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะไปตรงกับ y ด้านนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้พอดี คูณกัน บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ y ก็เลยตอบ 4 ส่วนรูท3ซึ่งถ้าคูณคอนจูเกตนะครับ คือรูท3บนรูท3ล่าง ข้อนี้ค่าของ y ก็จะตอบ 4 รูท3ส่วน 3 นะครับ ต่อไปเป็นการหาค่าของ x แบบปกตินะครับ ถ้าจะหา x เราก็จะดูรูปนี้นะครับ รูปเป็นรูปนี้ ตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้เป็น 30 ตรงนี้เป็น 4 แล้วตรงนี้เป็น x นะครับ สังเกตว่ายึด 30 เป็นหลัก ตรงนี้เรียกว่าชิดนะครับ ตรงนี้เรียกว่าฉาก ชิดฉากก็ต้องใช้คอสนะครับ คอส 30 ก็มองจากรูปก่อนนะครับ ถ้าจากรูปคอส 30 ก็จะกลายเป็นชิดฉาก ก็คือ 4 ส่วน x นะครับ แต่ถ้ามองจากตารางนะครับ ตารางของคอส 30 นะครับ คอสอยู่บรรทัดที่ 2 30 เป็นมุมแรกนะครับ ก็จะเป็นรูท3ส่วน 2 นะครับ เนื่องจากว่าคอส 30 เท่ากันนะครับ 2 อันนี้ต้องเท่ากัน เราก็เลยจับ 4 ส่วน x เท่ากับรูท3ส่วน 2 นะครับ แบบนี้คูณไขว้ขึ้นไป เอา 2 ขึ้นไปเจอ 4 แล้วก็ x ขึ้นไปเจอก้อนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 8 เท่ากับรูท 3x นะครับ ซึ่ง x เดียวก็จะตอบ 8 ส่วนรูท3นะครับ สังเกตดูนะครับว่าก็จะไปตรงกับตรงนี้พอดีนะครับ ต่อไปถ้าหาตำแหน่งของ y นะครับ ตำแหน่งของ y เราก็ดูว่าสามเหลี่ยมเราเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือ y ตรงนี้คือมุม 30 นะครับ ตรงนี้คือ 4 เนื่องจากว่า ตรงข้ามนะครับ แล้วก็ชิด แบบนี้เรียกว่า tan นะครับ เราก็ต้องใช้เรื่องของ tan มาใช้ ก็จะกลายเป็น tan ของ 30 ก็จะมี 2 ค่านะครับ หาจากรูป กับหาจากตารางนะครับ ถ้าหาจากรูป tan คือข้ามชิด ข้าม หารด้วยชิด ก็คือ y ส่วนด้วย 4 นะครับ ถ้าหาค่าจากตารางนะครับ tan 30 ก็คือ tan อยู่บรรทัดที่ 3 นะครับ 30 เป็นมุมแรก ก็จะเป็น 1 ส่วนรูท3นะครับ แล้วก็จับเท่ากัน ก็จะกลายเป็น y ส่วน 4 จะเท่ากับ 1 ส่วนรูท3นะครับ ก็ย้าย 4 ขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้น y เดียวก็เลยตอบ 4 หารด้วยรูท3นะครับ ไม่สังเกตว่าคำตอบตรงนี้ก็จะไปตรงกับคำตอบนี้นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ทำวิธีวาดรูปก่อน เราก็จะวาดสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ให้เหมือนกัน ตรงนี้เป็น 60 นะครับ ตรงนี้ 90 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น 30 นะครับ ยึด 30 เป็นหลักนะครับ เวลาจำ ไซน์ 30 ก็คือ1ส่วน2นะครับ ไซน์คือข้าม หารด้วยฉากนะครับ งั้นตรงนี้จะกลายเป็น 1 ตรงนี้เป็น 2 อีกด้านก็จะเป็นรูท3นะครับ เราก็ดูว่าตรงนี้ตรงกันนะครับ ตรงนี้เป็น 8 ตรงนี้เป็น 2 แสดงว่า 2 ต้องคูณใครนะครับ ให้กลายเป็น 8 ก็ต้องคูณ 4 เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้องคูณ 4 ด้วย และฝั่งนี้ก็คูณ 4 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรูปนี้มันก็จะกลายเป็น ตรงนี้คือ 30 นะครับ ตรงนี้มุมฉาก ตรงนี้คูณกันเป็น 8 4คูณ1ได้ 4 4คูณรูท3ได้4รูท3นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตรงกันพอดี 4 ก็จะไปตรงกับตำแหน่งของ x นะครับ เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ 4 ต่อไป y นะครับ ก็จะไปตรงกับตำแหน่งของก้อนนี้นะครับ y ก็เลยตอบ4รูท3นะครับ ต่อไปถ้าเป็นวิธีปกตินะครับครูจะลองหาค่าของ x ให้ดูค่าหนึ่ง ถ้าค่าของ x นะครับเราก็วาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา ตรงนี้ 60 นะครับ ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น 8 เราก็ดูนะครับยึด60เป็นหลัก ถ้าไซน์จะกลายเป็นข้ามหารด้วยฉากนะครับ จะไม่โดน2ตัวนี้ เพราะฉะนั้นไซน์ก็จะไม่เอานะครับ ต่อไปถ้าเป็นคอสก็จะเป็นชิด หารด้วยฉาก ก็จะโดน2ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตำแหน่งของคอสก็จะเป็นคอส60นะครับ ทุกครั้งมองเป็น2มิติ จากรูปและจากตารางนะครับ ถ้าจากรูปคอสก็คือชิดฉาก ชิดคือ x นะครับ หารด้วยฉากคือ 8 ก็จะกลายเป็น x หารด้วย 8 นะครับ ถ้าจากตารางคอส60นะครับ ก็คือ1ส่วน2หลังจากนั้นก็จับ2นี้เท่ากันนะครับ เราก็เลยจับ x ส่วน 8 เท่ากับ1ส่วน2ย้าย8ขึ้นมานะครับ ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ8ส่วน2ก็เลยตอบ 4จะเห็นนะครับว่า 4 ก็จะไปตรงกับ 4 ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้แบบรูปก็จะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ข้อที่ 3 ทำโดยวิธีวาดรูปนะครับ ถ้าเป็น 45 กับ 45 นะครับ อัตราส่วนที่เราทำมาก็คือ 1 1 รูท 2นะครับ แบบนี้เราก็ดูว่ารูท 2นะครับ คูณใครถึงจะกลายเป็น 4 นะครับ รูท 2ก็ต้องคูณด้วย2รูท 2นะครับ เพราะว่ารูท 2คูณรูท 2ก็จะกลายเป็นรูท 2กำลัง2นะครับ ตัดกันทิ้งก็จะเหลือแค่ 2 และ 2 ก็จะไปคูณ 2 ตรงนี้อีกทีนะครับ ซึ่ง2คูณ2ก็จะกลายเป็น 4 ก็จะไปตรงกับ 4 ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคูณฝั่งนี้เป็น2รูท 2ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วย2รูท 2และฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วย2รูท 2นะครับ งั้นรูปออกมาก็จะกลายเป็นรูปนี้นะครับ ตรงนี้ 45 ตรงนี้ 45 นะครับ ตรงนี้เป็น 4 1คูณ2รูท 2ก็ได้2รูท 2นะครับ ตรงนี้ก็เป็น2รูท 2เพราะฉะนั้นที่ตำแหน่งของ x ก็เลยตอบ2รูท 2และตำแหน่งของ y ก็เลยตอบ2รูท 2ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ2รูท 2และ y ก็เลยตอบ2รูท 2นะครับ ต่อไปถ้าทำวิธีปกตินะครับ ปกติก็วาดขึ้นมา ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ให้ตรงนี้เป็น 45 สมมุติครูจะหาค่าของ x นะครับ ตรงนี้เป็น x และตรงนี้เป็น 4 เราก็ดูว่า 45 เจอใครนะครับ ตรงนี้เป็น 45 เป็นหลัก ก็จะกลายเป็นข้ามหารด้วยฉากนะครับ แบบนี้ก็จะไปใช้ของ sin 45 นะครับ ซึ่ง sin 45 ก็ทำเป็นรูปแล้วมองเป็นตารางนะครับ ถ้ามองจากรูปก็จะกลายเป็นข้ามหารด้วยฉาก ซึ่งก็คือ x ส่วนด้วย 4 นะครับ ต่อไป sin 45 จากตารางนะครับ ก็คือรูท 2ส่วน 2 หลังจากนั้นก็จับ2นี้เท่ากันนะครับ เราก็จะได้ว่า x ส่วน 4 จะเท่ากับรูท2ส่วน2นะครับ นำ4ตรงนี้ขึ้นไปคูณฝั่งนี้นะครับ x ก็จะกลายเป็น 4 คูณด้วยรูท2ส่วนที่2นะครับ ก็ใช้แม่ 2 ตัด 2 1 2 2 2 4 เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ2รูท2นะครับ นี่ก็จะเห็นว่าคำตอบตรงนี้มันก็จะไปตรงกับคำตอบตรงนี้พอดีนะครับ ส่วนการหา y ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ